สวัสดีตอนเช้ากับ Make Yourself at Home กินอยู่อย่างไรให้เหมือนอยู่บ้าน อี พี สี่ ปีนี้ก็เป็นปีแรกเลยนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ที่ผมพาครอบครัวมาอยู่อเมริกาแล้วได้ไปเที่ยวด้วยกัน ทั้งครอบครัวเลย และที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ เพราะว่าเราจะไปกินอาหารทะเลกันที่เมือง Oxnard ด้วยนะครับ เมือง Solvang เนี่ยห่างจากเมืองที่ผมอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ไมล์ใช้เวลาเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ ทริปนี้จะเริ่มจากเมืองทอร์เรนซ์เมืองที่ผมอยู่ไปเที่ยวกันที่เมือง Solvang แล้วก็ย้อนกลับมาที่เมือง Oxnard ซึ่งเป็นเมืองติดชายทะเล ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับ ไปเที่ยวในวันหยุด Thanksgiving กันดีกว่า
อยากกินโจ๊ก I have um number seven with the Coke Coke.
ผมขอย้อนกลับไปเล่าประสบการณ์ในการใช้ชีวิตในอเมริกาให้ฟังนิดนึงนะครับ ทำไมผมถึงไม่ได้ไปเที่ยวไหนกับครอบครัวเลยในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา เพราะการมาทำงานที่อเมริกาเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดไปซะหมดนะครับ ค่าแรงหมดไปกับค่าที่พัก ค่าประกันสุขภาพ ค่าประกันรถยนต์ ค่าผ่อนรถ ค่าครองชีพ ทำให้ผมเนี่ยว้าวุ่นมาตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาเลยทีเดียว ทางมาประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ เราก็ถึงแล้วเมือง Solvang ที่จอดรถหาไม่ยากเลยครับ มีที่จอดรถเยอะมาก แล้วก็ไม่ต้องแย่งกันด้วย วันนี้อากาศดีมากเลยนะ แม้แต่วันนี้เป็นวันจันทร์นักท่องเที่ยวก็ยังเยอะอยู่ ทำให้ครอบครัวเราเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นไปด้วย กับการมาเที่ยวในทริปนี้ เมือง Solvang เนี่ยมันเหมือนเป็นประเทศเดนมาร์กที่อยู่ในประเทศอเมริกาเลยครับเนี่ย คนเดนมาร์กที่มาตั้งรกรากที่นี่ก็มาสร้างอาณานิคมให้เหมือนกับประเทศเดนมาร์กเลยนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนเรามาเที่ยวอยู่ยุโรปอะไรประมาณนั้นเลย ส่วนมากร้านต่างๆในเมือง Solvang เนี่ยก็จะเป็นร้านขายของที่ระลึก ร้านเบเกอรี่ ร้านอาหาร ร้านโอท็อป ร้านขายไวน์ ที่มีร้านไวน์เยอะเนี่ยเพราะว่ารอบๆเมือง Solvang มีการปลูกองุ่นทำไวน์หรือที่เรียกว่า vineyard แล้วก็จะมีรถถีบรถกระป๋อให้เช่าขับชมรอบเมืองด้วยนะ เอ้ยลุงคนนี้เป็นใครคนถ่ายรูปคู่เต็มไปหมดเลย ก็เลยรู้ว่าลุงคนนี้ชื่อแฮนคริสเตียนแอนเดอร์เซนเป็นผู้ประพันธ์อันยิ่งใหญ่ชาวเดนมาร์กที่เขียนเรื่อง Little Mermaid นั่นเองนะครับคุณลุงแอนเดอร์สันเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญที่ชาวเดนมาร์กภูมิใจมากเลยนะครับเลยเลยรวมใจกันสร้างอนุสาวรีย์ไว้ณเมือง Solvang ในขณะที่เราเดินชมนกชมไม้อยู่นั้น สายตาของเราก็สะดุดกับร้านชีสร้านหนึ่ง ซึ่งเป็นอาหารที่ภรรยาผมชอบมาก จริงไหมจ๊ะซาร่า โอ้มันยอดมากเลยจอร์จ เราก็เลยเดินตรงเข้าไปเลย ถึงจะเป็นร้านขายชีส แต่ก็มีของโอท็อปขายเยอะแยะไปหมด ไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้ง แยมผลไม้ดอง ผักดอง ส่วนมากจะเป็นผลิตภัณฑ์ของคนในพื้นที่หมดเลย ส่วนชีสนี่ก็มีมากมายหลากหลายประเภทมากเลยนะ จนเราสั่งไม่ถูกเลย เราก็เลยสั่งแต่เมนูที่เขาแนะนำ ในร้านนี่ก็ตกแต่งดูดีทีเดียวเลยนะ ใครอยากจะชิมไวน์ทานชีส pairing กันไปก็นั่งในร้านนะครับ ส่วนผมอยากจะชิลก็นั่งข้างนอกร้าน ลืมไปร้านนี้เป็นภาษาฝรั่งเศสนะ ชื่อร้านไกยู Cheese Shop ชื่อร้านก็คือสุนัขสีดำที่อยู่บนโลโก้ของร้านนั่นแหละครับ นี่มาแล้วนะ cheese board มาทั้งหมด สี่ ชีสพร้อมเครื่องเคียง มีทั้ง hard cheese soft cheese ไอ้ลูกเหลืองๆเนี่ยที่เขาเรียกแอปริคอตเนี่ยมันกินกับชีสอะไรก็อร่อยนะ อันเนี้ยเป็นชีสโคนนะ มาพร้อมขนมปัง Parma ham แล้วก็แตงกวาดอง โอ้ซาร่า เธอดู happy มาก โอ้จอร์จมันยอดมาก มาแล้วก็อีกหนึ่งเมนูกินให้จุกไปเลย กูเย่คอสตินี่ เป็นขนมปังบาเก็ต แล้วก็ชีสอะไรนะ
เย
กูเย่
่
แล้วก็
แล้วก็ แยม fig
ลูก fig ลูก fig โอเค
fig
อืม
fig
หลังจากเก็บกดมา ห้า ปี ซุปหัวหอมก็มาทำให้เราอิ่มท้องอีกเมนูหนึ่ง อิ่มมากแต่ก็อีกสักเมนูหนึ่งกับ Parmesan cheese grilled sandwich เนี่ยคุณป้าคนขายเขาเห็นเราทิ้งขอบชีสที่เป็นเหมือนดอกไม้แห้งนะ เขาเลยมาบอกว่าไอ้ชีสตรงนั้นนะมันกินได้นะ เพราะว่าวัวเราน่ะให้กินดอกไม้แห้งเนี่ยแบบเนี้ย แล้วนมก็จะมีกลิ่นดอกไม้ไปด้วย เนี่ยเนี่ยไอ้แห้งๆอันเนี้ยเออมันกินได้มันก็หอมด้วย มื้อนี้ถือว่าอิ่มอร่อยถูกใจมีความสุขและคุ้มที่สุด แล้วก็ได้เวลาขับรถกลับไปที่เมือง Oxnard ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งจะถึงเมือง Oxnard เราค้างคืนกันที่เมือง Oxnard และเช้าเราก็จะไปปั่นจักร จักรยาน ริมชายหาด แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ก็ต้องกลิ้งมาก่อนแหละ อาบอากาศยามเช้าสูดอากาศบริสุทธิ์ ลมแรงคลื่นแรง คนที่จะมาเล่นน้ำเขามีป้ายเตือนนะครับว่าระวังคลื่นที่ดูดออกไปนอกชายฝั่งนะครับ และน้องหมาเขาห้ามเข้านะครับ เพราะว่าน้องหมาอาจจะไปปล่อยของไว้ที่ชายหาด หรือได้รับอันตรายจากการกินสิ่งมีพิษเข้าไปครับ สูดอากาศบริสุทธิ์แล้ว ชมวิวริมทะเลแล้ว แล้วก็เป็นเวลาที่พวกเราสามคนรอคอย เราจะไปกินอาหารทะเลที่ร้าน เอช ซี Seafood อยู่ในเมือง Oxnard และที่ลืมไม่ได้เลยคือน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราเอามา ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังของร้านอาหารนะครับ มันจะเหมือนคลองแบบมันเป็นน้ำทะเล แล้วก็ทุกบ้านก็จะมี ที่ผูกเรือไว้สำหรับจอดเรือของแต่ละบ้าน นี่เป็นวันนี้เป็นวันอังคารนะ กิจกรรมทางน้ำพวกเรือปั่นเรือถีบคายักอะไรอย่างเงี้ยปิดหมด จะมีเฉพาะ weekend เท่านั้นนะครับ ไปสั่งอาหารกันดีกว่า วันนี้เราจะสั่ง King Crab หนึ่งตัว ปูหิน สองตัว รวมทะเล หนึ่ง จาน ปลาหมึกชุบแป้งทอด หนึ่ง จาน ราคาอาหารที่เราสั่งไปทั้งหมดรวม หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เหรียญ ได้แล้วสิ่งที่รอคอย ปูนึ่ง เขาเสิร์ฟมาพร้อมกับเลมอนและก็เนยนะ แต่เราไม่ได้ใช้หรอก เรามีน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรามาเอง โอ้จอร์จดูไข่ปูนั่นสิ มันยอดมากเลยจอร์จ <laughs> ฟังเสียงภรรยากับลูกผม เรียกชื่อผมออกมา เพราะความสุดของไข่ปู นี่ก็พี่ก้ามปู ก็คิดไปเองนะว่าถ้าเราไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย เราจะอยู่กันยังไง ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นปีเริ่มต้นของครอบครัวเราที่ดีจริงๆ ขอบคุณที่ติดตามชม ฝากเป็นกำลังใจ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ